โรคไซนัสอักเสบอันตรายกว่าที่คิด หลายท่านนะครับคิดว่าโรคไซนัสอักเสบเป็นเหมือนไข้หวัดธรรมดา แต่ความจริงแล้วอาจจะส่งผลกระทบมากกว่าที่คิดนะครับ ทั้งในด้านของคุณภาพชีวิต และอาจจะนำมาสู่ภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายได้ โรคไซนัสอักเสบนะครับ อาการที่พบบ่อยได้แก่อาการคัดจมูก น้ำมูกขุ่นข้น ปวดใบหน้า แล้วก็ได้กลิ่นลดลงนะครับ และในบางรายอาจจะมีอาการเรื้อรังยาวนานเกินกว่า 12 สัปดาห์ได้เลยนะครับ การรักษาโรคไซนัสอักเสบอาจจะไม่ได้ใช้แค่ยาฆ่าเชื้อเสมอไปนะครับ แต่ควรจะต้องรับการวินิจฉัยที่ถูกต้องว่าเป็นชนิดเรื้อรังเฉียบพลัน มีริดสีดวงจมูก หรือมีภาวะไซนัสอุดตันหรือไม่ เพื่อให้ได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้อง หากโรคไซนัสอักเสบปล่อยไว้นานนะครับ อาจจะนำมาสู่ภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงได้ เช่น เชื้อลุกลามเข้าดวงตา เยื่อหุ้มสมองอักเสบ อาการรบกวนการนอนหลับ หรืออาจจะมีการสูญเสียการรับกลิ่นได้นะครับ หากท่านไหนมีอาการสงสัยโรคไซนัสอักเสบ สามารถเข้ารับคำปรึกษากับแพทย์หูคอจมูกได้นะครับ หากปล่อยไว้นานอาจจะนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายได้ครับ